วันนี้ผมตั้งหัวข้อไปนะครับผมว่า ทำเกษตรเพื่อใครนะครับผม ทำไมนายทุนถึงร่ำรวย แต่คนทำทำไมถึงยากจนและเป็นหนี้นะครับผมสาเหตุนะครับผมสาเหตุเลยเนี่ยนะครับผมจากที่ผ่านๆมาที่เราทำกันมาเนี่ยเกษตรที่เป็นหนี้แล้วก็ยากจนอยู่ทุกวันนี้นะครับผมมันก็คือคนที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยว ปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกมัน นะครับ ปลูกยางพารานะครับ พวกนี้นะครับผม เป็นหนี้สะสมต่อเนื่องทุกทุกปีนะครับผมสาเหตุที่เป็นหนี้สะสมทุกปี เพราะว่าต้นทุนในการผลิตมันเยอะนะครับผมคือทุนที่ใช้ในการปลูกข้าวเนี่ยไร่หนึ่งห้าพันหกพันนะครับผมไร่หนึ่งห้าพันถึงหกพันบาท แต่เวลาขายข้าวเนี่ย มันได้กำไรไร่ละหนึ่งพันหรือถึงสองพันบาท ในกรณีที่ปีไหนมันน้ำท่วมหรือฝนแล้งเนี่ย ปีนั้นขาดทุนไม่ได้เลยนะครับผมเป็นหนี้ไร่ละห้าพันทำสิบไร่เป็นหนี้ห้าหมื่นนะครับ แล้วพอเราเป็นหนี้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้พอเราเป็นหนี้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะต้องทำใช้หนี้ไปถึงสามปีห้าปีมันถึงจะหมดหนี้นะครับผมในรอบและในรอบที่เราในรอบที่เราขาดทุน เพราะฉะนั้นมันทำยังไงก็ทำไม่ทันนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าสินค้าที่เราผลิตมาสินค้าที่เราปลูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมันเป็นอ้อยเนี่ยเราซื้อเมล็ดตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยเราซื้อมาจากนายทุนในราคาที่แพง เราซื้ออุปกรณ์ทำเกษตรรถไถ อุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรต่างๆรถเกี่ยวรถหยอด เครื่องหว่านปุ๋ยอะไรพวกนี้เครื่องฉีดยาเนี่ยเราซื้อมาจากนายทุนในราคาที่แพงนะครับ ปุ๋ยยาฆ่าแมลงเนี่ยมันขึ้นทุกปีนะครับผมสำหรับปุ๋ยเนี่ยนะครับผมปุ๋ยเนี่ยเวลามันขึ้นนะครับผม พอมีสงครามน้ำมันแพงปุ๋ยขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยปุ๋ยยูเรียกระสอบละแปดร้อยถึงพันบาทตอนนี้กลายเป็นกระสอบละโอ้พันกว่าบาท ช่วงเวลาที่มันขึ้นนะครับผมเวลามันขึ้นเนี่ยเขาเขาขึ้นรัฐบาลอนุมัติให้ขึ้นเลยนะถึงแม้มันจะเป็นสินค้าที่ สินค้าที่อะไรสินค้าที่ กำหนดราคาไว้นะครับผมกำหนดราคาไม่ให้ราคาขึ้นแต่นายทุนไปขอคนขายปุ๋ยไปขอขอขึ้นราคาหน่อยเพราะว่าน้ำมันมันขึ้น รัฐบาลอนุมัติโคตรง่ายเลย แต่พอเราบอกว่าเราบ่นว่าข้าวราคาถูกมากเลยปีนี้ราคาไม่คุ้มทุนเลยราคามันถูกจัดกิโลละห้าบาทเองเนี่ยเราโวยวายยังไงนะครับผมรัฐบาลเฉยนะครับผมรัฐบาลไม่พยายามทำให้เราแต่เวลานายทุนไปร้องขอเนี่ยเร็วมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็รู้เลยนะครับผมว่า คนที่ไปเป็นรัฐบาลบริหารบริหารประเทศมันก็คือคนของนายทุนเพราะนั้นอะไรที่เราไปขอร้องอะไรที่เราเอ่อกตะโกนออกไปเนี่ย เขาไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเขาไม่ค่อยสนใจนะครับผมแต่ถ้านายทุนตะโกนเนี่ยเขาเป็นคนพวกเดียวกันหรือว่าเขาเป็นคนของเขานะครับผม นักการเมืองอาจจะเป็นคนของเขาเวลาเขาตะโกนเนี่ย พูดแป๊บเดียวทำให้เลยนะครับผมนี่คือปัญหาปัญหาและอย่างสินค้าเกษตรมันไม่ค่อยขึ้นนะครับผมราคามันถูกมากนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ทำมันก็เลยยากจนและเป็นหนี้นะครับผมเราลงทุนไปแปดสิบบาท ได้กำไรยี่สิบบาทแทบจะไม่คุ้ม นะครับผมแล้วทำเกษตรมันมีความเสี่ยงนะครับผม ทำเกษตรมันมีความเสี่ยง พอมันมีความเสี่ยงในเรื่อง สภาพดินฟ้าอากาศฝนแล้งน้ำท่วมเรื่องโรคของพืชนะครับผม อะไรที่มันจะได้ผลผลิตไม่ดีมันมีความเสี่ยงตรงนี้ไม่มีใครมามารับความเสี่ยงให้เรานอกจากเราเองนะครับผมเราทำขาดทุนเราก็ต้องรับความเสี่ยงเองนายทุนไม่ได้มารับความเสี่ยงกับเรานะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเขาซื้อผลผลิตเนี่ยเขาจะไม่สนใจว่าต้นทุนเราเท่าไหร่นะครับผมเขาสนใจแต่เพียงว่าเขาซื้อไปแล้วเขาจะได้กำไรเท่าไหร่ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราขาดทุนเขาก็ไม่ใช่เรื่องของเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเขาซื้อในราคาที่ถูกและกดราคาที่ถูก เราขายมีเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เราก็ต้องยอมขายให้เขานี่คือปัญหานะครับผมปัญหาของเกษตรกรไทยที่ทำ ทำเกษตรเชิงเดี่ยวมันจะเป็นวนลูปอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่มีเวลาลืมตาอ้าปาก ส่งลูกไปเรียนหนังสือพอลูกได้งะทำงานได้มีเงินก็ส่งมาใช้หนี้พ่อแม่พอมาใช้พี่พ่อแม่ผ่านไปสามปีสี่ปีพ่อแม่ก็ทำอย่างเดิมอีกเป็นหนี้อีกนะผมมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยนะครับผมถ้าเราจะปลูกข้าวเนี่ยผมแนะนำว่าปลูกแค่พอกินนะครับผมอย่าปลูกเยอะนะครับผมปลูกแค่พอกินนะครับผมไม่ต้องปลูกไปเผื่อเอาไปขายเพราะว่าราคามันไม่ดีนะครับผมการลงทุนมันเยอะนะครับผมแล้วมีความเสี่ยงในการที่จะขาดทุนเยอะด้วยนะครับ